ขอให้ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้บารมีของปู่พญานาคราช เปิดดวงเปิดทิศเปิดทาง ให้กับท่านที่เห็นคลิปนี้ ใครกดคอมเมนต์ขอให้ถูกหวย ใครกดแชร์ขอให้เลิกจนถาวร ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดปาฏิหาริย์ ขอให้ทุกท่านรวยกันทั่วหน้า ขอให้ทุกท่านได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภอนุโมทนาสาธุ
มาแล้วแมวล่า สวัสดีครับ วันนี้มาที่ศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช และจะมาฟังเรื่องราวก่อนจะตั้งศาลเป็นมาอย่างไร จากช่างจรวดผู้ก่อตั้งศาลตาจันตาเซยายมี แห่งหลักกิโลเฮียน หลักกิโลให้โชค ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมช่างจรวด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้
ค่ะช่างจรวดค่ะ
ผู้สร้างศาลหลักกิโลแล้วก็สร้างศาลพญานาคปู่องค์ดำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือการนี่เล่าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเนาะบางคนที่ยังยังคือเคยเห็นช่างจรวดในช่อง
ค่ะ ฟัง ค่ะ ฟังนะคะ
หลายๆช่อง
ทำ
ช่างจรวดจะเล่าประวัติความเป็นมา
ครับเล่าประวัติความเป็นมาว่าทำไมถึงได้สร้างปู่องค์ดำเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ปู่องค์ดำเป็นเหมือนเป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ
เราจะสร้างมาโดยไม่มีเรื่องราวเหตุการณ์
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะสร้างได้ครับ แล้วต้องมีบุญสัมพันธ์กับท่าน
ใช่ค่ะ
แม้แต่วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดสัมพันธ์กับปู่องค์ดำหมดเลย
อืม
ใครไม่ ใครจะอยากสร้างไปสร้างเลยไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับจะสร้างเลยไม่ได้
โดยเด็ดขาด
เด็ดขาด
ค่ะ
ครับบางคนเอฟมา คือบางคนรู้จักช่างจรวดภายในสามเดือน แต่ว่ายังไม่บางช่องยังไม่ เอฟ ซี มันท่านยังไม่รู้ประวัติเนาะความเป็นมาครับคือมีมีเรื่องราวต่างๆ ที่ที่ก่อนจะสร้างศาล
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับ ใครจะรู้ว่าพญานาคปู่องค์ดำจะไปเกิดในบ้านผมที่เป็นป่าช้าเก่า
อ๋อป่าช้าเก่า
เป็น เป็นป่าช้าเก่าและเป็นที่บังบด
เป็นภาษาเก่า อืม
ค่ะ
ที่นั้นเป็นที่ ถ้าพูดไปคนรู้กลางวันแสกๆเสียงประทัดดังตุ๊บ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 แต่ไม่มีคนจุดเสียงตุ้ม
อืม
อืม
ตุ้มตุ้มเดินไปแต่ไม่มีคนจุด
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่เรียกว่าเป็นที่บังบดที่ที่พ่อไปอยู่มัน ที่โดยโดยเท้าความคือพ่อเป็น
ค่ะ
เป็นลูกของย่านะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะไม่ค่อยได้ที่เยอะเท่านั่นก็เลย ไม่มีที่อยู่เหมือนที่อยู่เป็นที่นั่นนะก็เลยได้ไปอยู่ที่ป่าช้า ครับเนี่ยเลยเลยเป็นที่มาผมก็เกิดในในที่ป่าช้า
ค่ะ
เกิดในที่บางบทครับ นี่ก่อนที่จะมาสร้างพญานาคก็มีเรื่องราว ประมาณหนึ่งถึงสองเมษาแหละมีงานบวชอยู่ ที่นี่อาจจะเล่าเรื่องนิดนึงเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
อาจจะไม่ยาวมาก
ค่ะ
ก็ไปที่พิษณุโลกมีงานบวชเลยผมก็เลยขับรถฟอร์ดไป ไปกับลูกสาวแฟนแล้วก็แม่ยาย
ค่ะ
นี่ไปอยู่ๆก็แฟนอยากเห็นไอ้ลูกสาวอยากเห็นภูหินร่องกล้า
อืม
ไปออกจากนี้ไปประมาณห้าทุ่มไปถึงนู้นก็ประมาณเที่ยง
ค่ะ
พักชั่วโมงหนึ่งก็ไปที่ภูหินร่องกล้าภูหินร่องกล้ามันเป็นสูง
ค่ะ
ขึ้น ภูหินร่องกล้าอยู่ระหว่างสองจังหวัดพิษณุโลกกับเพชรบูรณ์
ค่ะ
มันอยู่ฝั่งผมอยู่นครไทยที่งานบวชอีกฝั่งหนึ่งอยู่ลมเก่า นี่การที่จะไปภูหินร่องกล้ามันต้องขับรถขึ้นเขาประมาณยี่สิบกิโลขึ้นอย่างเดียวนะ
อ่า ค่ะ
อืม
ขึ้นไปเลยนี่พอการที่ผมนานๆไปที่หนึ่งแล้วมันขับ ว่าจะดูภูหินร่องกล้าไม่ได้ดู
อืม ค่ะ
ว่าจะว่าจะดูอะไรจอดดูแล้วมันขับหลุดออกมาหลุดมากลายเป็นอีกอำเภอหนึ่งคือลมเก่านี่พอลงมาประมาณกิโลหนึ่งไอการจากขับรถขึ้นไปอ่ะ รถเวลาลงปุ๊บ จะหันกลับขึ้นไปมันไม่สามารถที่จะกลับขึ้นได้
ค่ะ
ลงมาปุ๊บก็เลย เหมือนชะลอแล้วจอดตรงตรงเนินหน้าผาพอจะถอยปุ๊บจะตกเหวถอยถอยครั้งที่สองจะตกเหวเหลืออีกประมาณศอกเดียวจะ
อืม
ถ้าครั้งที่สามไม่ขึ้น คุกเคียวนะผมผมผมมีมีมีสิทธิ์ตายนะตรงนั้นเลย
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็เลยภาวนาถ้ามีศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ขอให้มีขอให้ดันรถนี้ขึ้นได้พอพูดปุ๊บพนมมือปุ๊บขึ้นรถขึ้นเลย ไม่รู้เหมือนมีใครดันขึ้น ขึ้นไปเลยขึ้นจนถึงภูหินนกกล้า
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้ว่าจะดูภูหินนกกล้าก็ไม่มีจิตใจจะดูแล้วเหมือนมันตกใจกันหมด
ค่ะ
นี่พอผมถึงภูหินนกกล้าผมก็เลยพูดว่ามาภูหินนกกล้าไม่มีอะไรดูเลย แล้วหลุดปากคำนี้ก็พูดไปลงมาจากภูหินนกกล้าประมาณห้ากิโลลงเขามา เจองูดำประมาณตัวเท่าขาประมาณนี้
อืมค่ะ
ยืนอยู่กลางไออยู่กลางถนนเลยสองเลนเงี้ยแต่อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ตกใจแต่แต่พูดไม่ออก
อืม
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 เอ๊ะทำไมมีงูดำในตานี่แดงกลับมาเลยกลางแดดนะ
อืม
อืม
เป็นภาพมิติหรือภาพหลอนหรือแต่เห็นจริง พอขับปุ๊บก็ไม่ไม่กล้าแฟนก็ตกใจไม่กล้าถ่ายรูปเพราะมันมันบ่ายสามเนาะงูอะไรจะอยู่กลางถนน
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยขับช้าๆไปแล้วก็พอหันหลัง ท่านจะโบกคอผมมองกระจกข้างโบกเงี้ย
ค่ะ
เหมือนว่าให้เราเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
แต่พอขับเลยนิ่งหันไปปุ๊บหายเลย
อืม ชูคอขึ้น
อืม
ชูคอขึ้นเข้าหัวผมเลยรถฟอร์ด
อืม โอ้ค่ะ
เราเอ๊ะทำไมอยู่ๆเจองูดำแต่ตาสีแดงหมดเลยมองมองเราแบบเหมือนคนมองเลยแหละ
อืม
เราพูดอะไรไม่ได้ตกใจก็เลยมา ที่รีสอร์ทมาพักถามว่าเคยเห็นงูกลางวันไหมว่าไม่เคยนะอาจจะเป็นงูเจ้าที่
ค่ะ
เลยเก็บความรู้สึกนี้ไว้ไม่บอกใคร <coughs> ขากลับเลยกลับทางจังหวัดเลยทีนี้ก็มา ตอนสงกรานต์อ่ะ อยู่ๆแฟนนึกไงว่าอยากไปเที่ยวคำชะโนด อยากไปเที่ยวคำชะโนด ผมก็ไปก็ไปใจก็ไม่อยากไปไปแต่พอข้ามไปคำชะโนดขับไปรถไป คนอื่นจะเข้าทางบ้านดุง ทางทางนี้ดอนบ้านดุงแต่ผมเข้าทางสกลนคร
ค่ะ ค่ะ
พอไปมาถึงสองทุ่ม ขับไปมันมีแต่เข้าผมเข้าข้างหลังอื่นเข้าข้างหน้า ขับไปมีแต่ต้นต้นยางกลางคืนประมาณทุ่มกว่า
ค่ะ
อยู่ๆมีงูใหญ่งูเหมือนงู ตัวเดิมอ่ะ
อืม
อืม
งูงูตัวนั้นไม่เป็นงูตัวงูใหญ่ลักษณะคล้ายหมดเลย
ค่ะ อืม
คลานตัดหน้ามาแล้วชูคอ แล้วมันจะโบกๆแล้วก็
อืม
เลื้อยเลื้อยไป
ก็แสดงว่าตาม
ตามตามตั้งแต่ที่ภูหินร่องกล้าเป็น
ค่ะ
อืม
งูสีดำ
ค่ะ
ดำเมื่อมเลยมันจะมีงอนนิดๆแล้วก็ตาสีแดง
อืมเป็นพญานาค
ครับก็ยังผมก็ยังไม่ค่อยมีความเชื่อ
อืม
ก็ยังยังไม่เชื่อก็คืออยู่เฉยๆก็เอ๊ะงูอะไรจะมาเหมือนจะมีงอนและตาแดง ก็ไม่ได้คิดอะไร นี่พอพอข้ามพอเช้ามาก็ไปข้ามไป ไปคำชะโนดชะโนดมีสะพานข้ามระหว่าง ทางไปมีสะพานเนาะจะมีรอยเชื่อมระหว่างคำชะโนดอะ
ค่ะ
ตอนที่ข้ามไปเนี่ยคนก็เจอกันทักทายกันแล้วพี่ไปไหนป้าอยู่ไหนจังหวัดอะไรคุยกันหมดแต่พอผมข้ามไปทางแยกปุ๊บ ไม่มีใครคุยผมเลยทุกคนไม่มีใครคุยผมแม้แต่คนเดียว จนเดินไปถึงครึ่งทางมีเด็กน้อยผู้ชายทักว่า พ่อแม่อุ้มอยู่ ลุงมีหงอนงอนที่หัว เฮ้ยทำไมถึงผู้หญิงทักเราแล้วพอมาเดินถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มประมาณสามขวบ ลุงมีหงอน เราก็เอ๊ะสงสัยเด็กน้อยทัก แต่ไม่มีใครทักเราเดินกับแฟนก็ธรรมดา พอออกมากลับมาคืน ปุ๊บออกมาจากสะพานคนก็ทักทายปกติจนผมงงเอ๊ะทำไมเราไปไม่มีใครทักเราเลยเนาะ พอกลับมาก็เลยถูกลอตเตอรี่สองใบแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ ผิดปกติแล้วก็ยังไม่เชื่อ นี่อยู่ๆก็มา มาทำงานที่โรงเรียนเขาใหญ่แหละ ทำงานรับงานไว้แล้วอยู่ๆก็มีคนติดต่อมาจากสุรินทร์หมู่บ้านแสนสิริ ให้ไปทำหลังคางานนั้นรับพันเดียว เจ้าของบ้านก็มีช่างแล้วแต่เขาไม่จ้างเขาจ้างเราไป
อืม
ทำเสร็จแล้ว เดินบนหลังคา ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่ๆมีใครไม่รู้ดึงเอวกลางวันแสกๆมันมีคนดึงเอว
อืม
ดึงปุ๊บดึงเนี้ยได้ยินตึ๊บ แล้วร่วงหงายท้องไปเลยแล้วพูดอะไรไม่ได้ปากค้าง
อืม ค่ะ
<coughs> ปากค้างหมดเลย แล้วทีนี้ <coughs> เจ้าของบ้านกับที่ไปด้วยก็คิดว่าผมไปซื้อเอ็มร้อยหรืออะไรแหละเพราะบ้านเป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นสี่แยกเงี้ยแต่ผมร่วงบ้านร่วงอยู่หลังหนึ่งแต่ร่วงไปหลังหนึ่งดีไม่มีไม่มีหมาไม่มีอะไรนะ ร่วงไปโดน <coughs> พวกปั๊มน้ำที่เป็นข้องอข้อข้อเลี้ยววาล์วน้ำ
อืม ค่ะ
ความตรงนั้นมันหกเมตร <coughs> ห้าหกเมตร กว่าทีนี้พอร่วงปุ๊บกระดูกข้างหลังมันหักหมดเลยเจ้าของบ้านเปิดเอวมา เขาว่าโอ้ รักษาหลายแสนเลย ดูทุกซี่มันจะหัก ก็แต่เราไม่ปวดแต่ดูมันหัก <coughs> ทีนี้พอกลับมา กลับมาบ้านนอน ตกวันที่เจ็ด แต่พอมานอนคืนนั้น เหมือนไม่รู้มีใครผู้ชายดำๆแล้วเหมือนมีงูด้วยแหละมารับนอนมันเรียกแฟนก็ไม่ยอมลุก รัดรัดเอวรัดเหมือนงูรัดเรา
อืม
แต่เรียกแฟนให้ลุกก็ไม่ลุกเหมือนเรานอนกึ่งละเมอกึ่งตื่นอ่ะ
อืมคล้ายๆผีอำบ่
เออคล้ายๆพี่อำเหมือนผู้ชายร่างดำมายืนดูเราแล้วยืนจ้องเราแล้วก็ในตาสีแดง
อืม อืม
จะว่าฝันก็ไม่ฝันจะว่าละเมอเหมือนเหมือนจะทรงทรงผีอำเนาะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
เออเราเพิ่งตื่นเรียกแฟนเรียกไงก็ไม่ตื่นเรียกไงก็ไม่ตื่นเอาว่าให้มาดูหน่อยมีผู้ชายมาหาเรา
อืม
อืม
มือถือกระถาข้างหนึ่งแต่ข้างหนึ่งอ่ะเป็นงูพันพันแขน แต่ร่างกายสีดำทะมึนเลย ยังไงก็ไม่ลุกเรียกไงก็ไม่ลุกเรียกเรียกจนพยายามเรียกแต่ไม่ลุก
อืม
แต่พอปุ๊บคลายปุ๊บเหมือนงูมารัดเราแล้ว
อืม
รัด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 ตามตัวเลยตัก
อืม
แล้วก็อยู่ๆก็สะดุ้งตื่น
อืม
พอเช้ามาไอ้รอยที่ จำอ่ะหายหมดเลย
เหรอ
แรกจะไปหาหมอแล้วหายหมดเลยหายในคืนนั้นเช้านั้นหายเลย
อืม
เอ๊ะเป็นอะไรมัน แต่เราจะพูดบอกชาวบ้านมันก็ว่าเรา ก็ไม่เชื่องมงายนะ
อืม
ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่พูด
อืม
นี่ว่าตอนวันที่เก้า วันที่แปดวันที่เจ็ดวันตกวันที่เก้าก็ วันที่ขึ้นวันที่แปดอยู่ๆแล้วตาหลุดออกมา
อืม
หลุดออกมาจากเบ้าประมาณประมาณนี้แหละอยู่ๆแล้วตาหลุด
อืม
แล้วก็เดินเดินชนนู่นชนนี่ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอ็กซเรย์เข้าเข้าโมงซีทีก็ไม่เห็นอะไรเห็นแต่ตาหลุดตรวจความดันไม่มีไทรอยด์ไม่มี เบาหวานไม่มีอยู่ๆตาหลุดได้ไงหมอก็งง นี่พออยู่ๆนอน เข้าวันที่เก้าไปนอนเตียงเก้า หวยออกเก้าเก้า
อืม
วันที่สิบหกพฤษภาจำได้เลยตอนนั้นคนถูกเต็มเลย
อืม
เพราะผมมีอาการแปลกคนอื่นคือนอนอยู่ๆตาหลุดหลุดออกมาจนน่ากลัวเป็นตาผี ตายตาสีแดง
อืม ตาสีแดงอีก
ครับทีนี้ แฟนก็ไปเยี่ยมเวลาไปเยี่ยมมันมันไปไกลเนาะไปถึงไปถึง เลิกเรียนสี่โมงไปเยี่ยมกับทุ่มหนึ่งไปกลับสามทุ่ม นอนเฉยๆไม่หายสักที พอดีมีตาที่เป็นรปภอยู่โรงพยาบาลลำดวนบอกว่า โดนของโดนอะไรหรือเปล่า มีของอะไรในตัวหรือเปล่าให้ไปดูหมอ
อืม
เนี่ยเออเราก็คิดได้อู้ เราเอาต้นตะเคียนมาจากบ้านลูกค้าตะเคียนนั้นตกมันด้วย
อืม
อืม
เอามาไว้ที่พื้นในสวนด้วย
อืม
แล้วไม่ได้เอาท่านวางไปบนไม้ท่านทำอะไรเราหรือเปล่าความคิดนะ
จ้ะ
ก็โทรบอกคู่เคยกันให้เอาไปฝากไว้ที่วัด ต้นตะเคียนที่ไว้ที่สวนตะวันไว้ตรงนี้
จ้ะ จ้ะ
แต่ถูกหวยลอตเตอรี่สองรอบเอ๊ะเราก็เออสงสัยจะมีโชค แต่วันที่เราทำงานด้วยมันก็ลืมลืมยกท่านวางตอนแรกว่าจะยกท่านอ่ะไม่ได้ยกสักที
ค่ะ
ว่าสงสัยนางตะเคียนทำอะไรหรือเปล่าก็ผมก็โทรมาเลยไปฝากวัด ทีนี้พอ พอโทรมาบอกปุ๊บทางนู้นก็เริ่มไปลำดวนแล้วไปดูหมอดูหมอร่างทรง ก็เอาไข่มาวางบนขัน ขันแล้วเอากระสานวาง ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเอาไม้ไผ่ <coughs> แบนๆวางไว้บนแล้วเอาเพราะว่าถ้า คนป่วยเนี่ยมีอาการ มีสิ่งที่มองไม่เห็นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ไข่นั้นตั้ง พอวางปุ๊บตั้งเลย
เหรอ
ตั้งโดยไม่หล่นอ่ะคือตั้งตรงเลยจนจนคนที่ไปดูเขางงว่า
อืม อืม
เขาก็เข้าเลยที่ว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในบ้านไม่ยอมรับ
อืม
ถ้าอยู่รับจะถ้าอยู่แล้วก็ให้ดูแลให้ดีนะ มันมาให้โชคให้ลาภแหละ ยังปฏิบัติไว้ แต่คนที่ไปก็เออก็ก็ไปก็อึ้งอึ้งว่าไข่มันตั้งแล้วก็เออก็เออทางนั้นก็ลูกหลานจะแต่ว่าเกิดขึ้นในบ้านเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมาอยู่ในบ้านนานแล้วแต่ไม่ยอมรับ เออเขาไม่ยอมรับจริงแหละเราคุยกัน ก็เลยงั้นถ้ากลับมา ถ้าให้หายดีอ่ะ ลูกหลานยอมรับแล้วค่อยหาย พอตอนเย็นนั้น กลับมาเขาก็เซ่นไหว้กันตอนเช้ามาตายุบไปคืน
อืม
อืม
แปลกเนาะ เห็นไหม
หมอก็งงว่าเพราะตอนเช้าที่เราไปนอนอยู่อ่ะทุกเช้าต้องไปวัดสายตาทุกวันคือไปนับนับเลขแปดห้าสามสี่สองหนึ่งอะไรเนี่ยครับ
อืม
อืม
หนึ่งห้าสองหนึ่งเก้าสอง ห้าเก้าสองอะไรคือต้องนับทุกวันอ่ะ
ค่ะ
นับถ้าดูคือเช็คลูกตาเช็คความดันลูกตาแต่อยู่ๆหมอว่าเอ้าตาคุณเป็นผู้เป็นคนแล้วเออเราก็เออใช่
อืม
นี่ก็เลยมานอน เออเลยเออว่าถ้าทำถ้าหายก็จะทำศาล ก็เลยมากลับมาบ้านเลยมานอนดูมาพักฟื้นว่า ทำไมเราต้องไปเจองูดำ มีตาสีแดงแล้วทำไมต้องเราทำก่อสร้างมาสามสิบปียี่สิบปีทำไมเราไม่ตกบ้านตรึมตกบ้าน ตลาดอะไรทำไมเราต้องตกหมู่บ้านแสนสิริ
อืม
อืม
เราก็พิมพ์ไปที่หมู่บ้านคิดว่างูดำแสนสิริ แล้วขึ้นเป็นตัวเลย พญานาคงูดำแสนสิริจันทรานาคราช
อืม
นี่เราเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะ เอ๊ะทำไมเราเกี่ยวอะไรกับกับงูดำ เราเจองูดำสองรอบเนาะ
อืม
แล้วเราตกที่หมู่บ้านแสนสิริ พอเราก็ไม่รู้เราไม่เคยอยู่สายพญานาคยังไม่มีความรู้ เราก็เลย พิมพ์ดูแล้วเปิดดู ไปไปเจอวัดภูยอดรวยอ่ะ
อืม
ปูงดำชอบทานมะพร้าว เราก็เลยเอ๊ะทำไมเราไม่เคยกินเหล้าไม่สูบบุหรี่ทำไมเรากินแต่น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวเออน่าจะใช่มั้ง
อืม
ใส่มาอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอดูเคยทำนายไว้มาอยู่กับเราจริง ก็เลยเออเกิดทีนี้ก็เลย เออพักฟื้นเสร็จว่าจะไปทำทีนี้ลูกน้องทำงานที่เมืองพอดีก็เลยเก็บเครื่องมือมา ว่าเออถ้าไงก็จะไปทำแต่เราไม่เคยทำศาล จะทำไงเนาะ เก็บเครื่องมือเสร็จรถกระบะเสร็จ ว่าจะกลับมาบ้าน
อืม
อ่าคนศีขรภูมิทีวีเขาติดต่อว่า
อืม
ช่างว่างไหมให้มาทำศาล ไอเราว่ารู้มั้ยไม่รู้ว่าเขาจ้างหรือเขาไม่จ้างแต่เครื่องมือมาเต็มรถแล้ว
อืม
อืม
ว่าให้ไปทำศาลตะเซเอ้าไปถึงปุ๊บ วางว่าเงินมัดจำมาหนึ่งแล้วก็ทำเลยโดยที่ว่า เอาทำก็ทำได้ว่าเราจะทำศาลพญานาคนี่ก่อน แต่เหมือนว่าเรายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับตั้งศาลว่าเขากล่าวว่ายังไงเขาวางธูปเทียนยังไง
อืม
เหมือนท่านพยายามสื่อให้เราน่ะ ไปเรียนรู้การทำศาลตะเซก่อน นี่พอไปทำศาลตะเซตอนนั้นหวยจำได้หวยออก หนึ่งหกห้าศูนย์
อืม
อืม
ฝันว่าตา
อืมอืม
เซเอาตังค์ไปให้สามแสน และมี เอฟ ซี ช่องของ สุรินทร์ทีวีแล้วก็มารินแหละเขาก็ถามว่า ใน เอฟ ซี นั้นนะคอมเมนต์ว่า บ้านเลขที่ช่างบ้านเลขอะไร ว่าหกหนึ่งหนึ่งหก ว่าที่ตาตังไปให้น่ะหวยต้องออกบ้านเลขที่ ว่าถูกเออว่ามีจริงไหมเขาเลยตามไปดูแล้ววันที่ตามไปดู บ้านอ่ะ มีนักข่าวตามไปด้วย ถึงเหมือนว่าเหมือนช่องยูทูบตามไปว่าบ้านเลขที่ช่างโกหก เอฟ ซี หรือเปล่า
อา
อืม
บ้านเลขที่เราหกสิบเอ็ด หกหนึ่งหนึ่งหกจริง
ค่ะ
เขาก็ตามไป เป็นช่องเบาสักนี่แหละ ตามไปมันไปดูบ้านมันเลยแหละ ไปก็เจอ พอไปเก็บเอาพอไปบ้านเราก็เอาเครื่องมือไปเก็บไงพอไปเก็บปุ๊บเอ้าทำไม ไอ้ที่เก็บเครื่องมือเราเป็นรูปจอมปลวกแต่เป็นพญานาคที่เราย้ายมา
อืม
อืม
มีคอมีมีปากมีอะไรก็เลย ก็เลยได้ถ่ายกันตอนนั้นเลยนะ แล้วนั้นจำได้ว่าหวยออกห้าสามศูนย์
ใช่ใช่
เพราะว่าออกถึงหกเสร็จหวยมันจะออกห้าสามศูนย์
ใช่ ค่ะ
แล้วผมก็ไปเจอพญานาคองค์ดำ คือท่านมาในแนวในรูปจอมปลวกให้เราเห็นนะ นั่นแหละเลยเป็นที่มาของ เริ่มมีความคิดที่จะทำศาลแล้วทีนี้เพราะว่าเราจะทำศาลให้ท่านแล้ว ทีนี้พอดีมันต้องไปเคลียร์งานที่สุรินทร์ด้วยมันมีงานหลายเจ้าเราพยายามเคลียร์งานเสร็จก็จะมาทำศาลทีนี้ พอชาวบ้านก็ถูกหวยห้าสามศูนย์ เขาก็ไปแก้บนบางทีก็ได้ลาวฮานอยก็ไปแก้บน
อืม
พอเขาได้ถูกก็ไปแก้บนที่พอเราทำงานไม่ถนัดแล้วทีนี้ไปทำงานสุรินทร์ครึ่งวันกลับมาแก้บนครึ่งวันไปครึ่งวันกลับมาแก้บนครึ่งวันนะ ก็เลยวันนั้นก็เลย บ้านแฟนแหละเขาก็เลยว่าเออทำไมคนถูกเยอะก็อยากไป อยากไปดูนะ นี่พอไปแก้บนกันมีคนในบ้านเก็บตังค์ได้หกศูนย์หนึ่งทำไมที่ไปทันหรือเปล่ามันตอนนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งเก็บตังค์ได้
ยังค่ะยังตอนนั้น
ครับ ครับอันนี้ถ้ายาวก็ตัดเป็นสอง อี พี ก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
ทีนี้ก็
ได้เลย
ก็เลยเก็บตังค์ได้หกศูนย์หนึ่ง คือคนนั่งนักข่าวนั่งเต็มยูทูบเบอร์ก็นั่งเต็ม แกก็ไปถึงกวาดองค์ปู่ดำกวาดความสะอาดเสร็จ ไม่รู้ตังค์มันออกมาจากปูได้ไงเป็นแบงค์ร้อยเต็มทุกคนในนั้นนั่งเงียบกริบไม่มีใครว่าเป็นของฉันของฉัน ในแบงค์นั้นผมจำได้แบงค์ร้อยนั้นเลขท้ายหกศูนย์หนึ่งเขาก็ซื้อลอตเตอรี่กันหกศูนย์หนึ่งได้คนละใบสองใบผมก็ได้คนละ ใบผมก็ได้ถูกด้วย จุดธูปได้สี่สามห้าตอนนั้นหวยออกสี่ห้าสาม
อืม
อืม
แล้วออกหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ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 
ตอนนั้นถ้าจำเหตุการณ์คือผมจะเรียงเรียงเรียงระดับหวยออกถูกเพราะว่า
อ๋อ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 ที่ออกห้าสามใช่ใช่
ออกสี่ห้าสามแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
ที่ปู่เทพไปบอกนั่นแหละห้าสามที่ศาลตาจัน
ทีนี้ ครับ ตอนนั้นผมได้ไปชี้หลักกิโล
ค่ะศาลเก่า
ไปทาสีทาสีเสร็จผมไปชี้ที่สามห้า
ค่ะ
ลงหลายช่องตอนนั้น
ค่ะ
ผมไปชี้ที่สามผมไปชี้ว่า แล้วหวยจะออกหามเดี๋ยวจะมีคนมาหามสองวันมาปู่เทพ พากันหามขึ้น
ใช่
หวยออกสามห้าของปู่เทพถูกด้วยกันเนี่ย
ใช่
อืม
คือมันมีมันมีเรื่องราวมีหลักฐานมาหมด
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยก็เลยเกิดความคิดว่า ออกที่สามเอ็ดหวยออกที่สามเอ็ดเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ จะไปแก้บน จะไปแก้บน พอดีพี่สาวพ่อตาเสีย ก็เลยถ้างั้นเรา เอ้ยยังไม่คือรู้ว่าจะไปแก้บนก็เลยบอกว่าเอองั้นไปไปบูชาพญานาคที่โคราชมาแล้วก็ จะมาแก้บนที่บ้านด้วยนะถูกอะว่าจะเอารูปปั้นของท่านมา นี่พอไปที่โคราช เดินดูทุกร้าน
ค่ะ
วันนั้นคนสุรินทร์ก็ทีวีก็ไป ไปดูทุกร้านแต่ไม่ชอบพอพอไปร้านกินข้าวเสร็จไปดูร้านนั้นเป็นร้านที่บูชาปูองค์ดำพญานาคแล้วก็ขายปูองค์ดำหมดเลย
อืม
เออก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เนาะทีนี้พอ
ตรงตรงร้านอ่าด่านเกวียนหรือเปล่า
น้องด่านเกวียนตรงบ้านน้องสโน
อ๋อใช่ค่ะ
ทีนี้พอไปปุ๊บ ก็ ไปกับแฟนกับลูก
เด็ก
ทีนี้ด้วยที่เขาแบบผู้หญิงเนาะเขาก็จะดูพวกของดอกไม้ดอกอะไรเนาะเราก็อยู่ร้านอยู่ร้านพญานาคคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราว่าเออเอาองค์ปู่ท่านมาไว้ที่ศาล พญานาคจะมีสายยางออกจากปาก
อืม
อืม
ค่ะ
เพื่อไปพ่นน้ำแต่เราก็บอกว่า บอกช่างว่าเอาสายยางออกจากปากท่านแล้วก็เอาพลาสเตอร์อุดแล้วก็เก็บสีแดงแต่แฟนไม่มีใครรู้ไม่รู้ผมคนเดียว
อืม
ขับรถออกจากโคราช ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรปากผมบวม
อืม
บวมเรื่อยๆบวมเรื่อยๆปากบวมเรื่อยๆ แฟนว่าปวดฟันมันไม่ปวดอยู่แล้วมันบวม ก็เลยมามาถึงปุ๊บ ญาติไอ้พี่สาวพ่อตาเสีย มานั่งแป๊บหนึ่งก็ปวดก็ไปบ้าน มาสวดอภิธรรมก็ไม่ได้มาเพราะไปงานศพไม่ได้นักข่าวก็จะมาถามมาสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ไม่ได้ปากบวม
อืม
แฟนเอากับข้าวงานศพไปให้กินทุกวัน นี้พอศพจะออกวันที่ห้า วันที่สี่ทำไงเนาะปากไม่หายสักที จะไปไปงานศพสักวันก็ไม่ได้ แฟนก็เลยถามตรงๆว่าพี่ทำอะไรผิดหรือเปล่า แฟนผมถามว่า วันนั้นไปตัดสายยางออกจากปากพญานาค โอ้โหสะดุ้งเลยที่พากันตกใจหมดว่าทางนั้นต้องขอขมาท่านแล้ว
อืม
พอวันที่คืนวันที่สี่ก็ขอขมาท่านพญานาคที่เอามาจากรถยังไม่ได้ลงจากรถนะขอขมาท่านนะเลยว่าถ้าลูกหลานต้องผิดขอให้หาย เช้าวันที่ห้าหายเลย ได้ไปงานศพเออ
อืม เป็นไงแปลกเนาะ
แปลกนี่ครับ
อืม
ว่า ทำยังไงทีนี้พอวันที่หกก็ ศพออกวันที่ห้าวันที่หกก็แม่ครัวแทบจะไม่ได้ล้างถ้วยล้างจานเลย ก็จะไปแก้บนแต่วันที่สองไม่ได้ไปไง
ค่ะ
ก็เลยไปแก้บนแม่ครัวยกขโยงไปหมดเลยทั้ง น้ำปลงน้ำปลาพากันทำนมจีนไปด้วยเต็มไปหมดไปบ้าน
ค่ะ
นี่พอไปปุ๊บนักข่าวก็ไปด้วยเนาะ อมรินทร์ช่องใหญ่แหละไปด้วย หลายช่อง ทีนี้ก็เลย แบบ พอทำเสร็จก็เลยว่าแฟนว่าพี่ถ้าไปมาไปมาอย่างนี้มันไกลนะไม่สะดวกกับการมา ย้ายเลยย้ายเลยท่านไหมไม่ได้มีความคิดจะย้าย แฟนว่าย้ายก็ย้าย พอจะย้ายตอนนั้นเกิดเหตุการณ์ฝนตกหนัก
อืม
อืม
พอบอกว่าจะย้ายท่านมาอยู่ความใหญ่ฝนตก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 นักข่าวยูทูบเบอร์ชาวบ้าน จากอำเภอสังขะ เอฟ ซี จากชลบุรีออกจากบ้านไม่ได้ แล้วอยู่ๆมีสองคนถือถือร่มมา สองคนอ่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถือร่มมา แล้วก็บอกว่ามาแก้บนบนผู้ใหญ่บ้านไว้ ว่าจะมาแก้ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองช่างไม่ไปบ้านทันทีเราก็หมดปวดฟันแล้วก็ติดงานศพเนาะ แล้วก็มาแก้บนว่าแก้บนผู้ใหญ่พอแก้บนเสร็จ ฝนหยุดตก
อืม
เออเหมือนท่านยังรอคนแก้บนมาหรือเปล่า
อืม
หยุดตกนี่พอขึ้นมาก็ มาที่นี่เหมือนฝนหยุดตกแล้วก็มาพอพี่นาคมาถึงบ้าน ตอนนั้นผมปล่อยเลขห้าเจ็ด ว่าจะย้าย ว่าจะย้ายปูงดำขึ้นศาลวันที่สิบห้าแต่ว่าข้างแรมขึ้นไม่ได้ ผมปล่อยห้าเจ็ดเต็มทั่วประเทศเลย แต่ด้วยที่เราเลื่อนวันมาเป็นที่สามเอ็ดยี่สิบเจ็ดเลขเลยเคลื่อนเป็นหกเจ็ดอย่าง
อืม
ค่ะ
ผมจำได้เลยเลขเคลื่อนเลยนะแต่บอกข่าวว่าสิบห้าสิบห้าจะย้าย
ค่ะ อืม
พอสิบห้าสิบหกออกมันจะเหมาะ พอไปถามครูบาอาจารย์ว่าไม่ได้มันข้างแรม พอเคลื่อนปั๊บชาวบ้านก็เลยบอกว่าตอนนั้นห้าเจ็ดอันเลยพอปล่อยปุ๊บห้าเจ็ดอัน
ใช่
อันเต็มเลยเขาเลยซื้อหกเจ็ด
อืม
อืม
ครับแล้วก็ถูกเจ็ดแล้วรถผมทะเบียนแปดหนึ่งสองสองซื้อแปดหนึ่งแปดสองสองสองเพราะนั้นหวยออกเจ็ดแปดสองแล้วก็หกเจ็ดเนี่ยผมไล่เลขให้ได้ดูเลยว่ามีเหตุการณ์มา
ค่ะ
เจ็ดแปดสอง ก็ตรงกับอันนั้นพอดี
ครับ
อาจารย์อาจารย์ดิดอ่ะให้เจ็ดหกเจ็ด
อืม
ครับ
แล้วก็มาตัดให้หกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเท่านี้
ครับ เนี่ยผมเล่านะเรื่องราวมันมันมันจะมีเหตุการณ์ก่อนที่จะ
ค่ะ
นี่พอย้ายท่านมาไว้ที่บ้านตอนวันที่หก แล้วมันต้องมีหกเจ็ดแล้วเพราะว่าย้ายมาวันที่หก ทีนี้ก็เลย ก็เลยทำนั่งนั่งทำศาลนี่แหละว่าวันที่สามเอ็ดจะขึ้น ติดงานที่นู่นที่นั่นก็เลยวันนั้นยายมาที่สามที่ยี่สิบเจ็ด ยายมาก็บอกชาวบ้านว่าแรกจะบอกแค่ยี่สิบคนแหละชาวบ้านมาผูกแขนผูกอะไร
อืม
เลยทำกินห้าสิบกิโล ไม่คิดว่าชาวบ้านจะมาเต็มทางเนาะวันนั้นมาเยอะ
ค่ะ
อืม
จริงจริงเต็มทางจริงวันแรกวันที่ย้ายศาล
อืมเด้อ
วันแห่จริงแต่มาอยู่แก่นั้นแล้วก็
ค่ะ
นักข่าวก็ชี้ภูเทพก็ยัดไม้มาให้
ตอนแรกคิดว่าจะเอ๊ะน้อยๆเนาะ
อืม
อืม
มาโอ้พอทยอยมาทยอยมาเต็มเลยมืดฟ้ามัวดินเลยวันนั้น
ครับ ครับทีนี้ก็เลย
ค่ะ
ภูเทพก็เลยบอกว่าคนมาเยอะ
แห่มาจากนู่นเนาะ
แห่มาจากบ้านแห่มาว่าจะถึงเนาะ
แห่มาจากบ้านค่ะ
พอมาถึงก็ทำพิธี
อืม
ไว้ท่านเสร็จ
ตรงนี้ก็ไลฟ์สดแล้ว
ไลฟ์สดเต็ม
ค่ะ
ก็เลยยัด ยัดไม้ให้นะ
อืม
ก็เลยบอกหนึ่งเก้า แล้วก็หวยออก เก้าหนึ่ง และทูบที่แห่มาจากนั้นเจ็ดสี่แปด
ค่ะ อืม
อืม
ก็ถูก
ก็ถาม
ถูกเจ็ดสี่แปด
กับปู่เทพถามช่างจรวดดูว่า เอ่อช่างจรวดใส่เสื้อเบอร์อะไร
เบอร์เจ็ด
อืม
ทีนี้แหละครับ
แล้วบอกว่าพญานาค
แปด
อ่าเลขอะไรนำพญานาคน่ะ นี่นำอะไร
ครับ
อืมก็คือแปดเนาะ
ใช่
อืมเจ็ดแปด
ครับ
อืม
สี่เจ็ดแปดใช่ไหม
ครับเจ็ดสี่แปดรถแห่ทูบมาเจ็ดสี่แปดแต่ผมขับรถอยู่ข้างหน้ามี
เออ อ่า
อืม
ก็เลยถูกเจ็ดสี่
จุดธูปได้เจ็ดสี่แปด
จุดทูบ มีเก้าทูบ
ค่ะ
ทูบนั้นมีเก้าหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสี่แปด
ค่ะ
คนสุรินทร์ถ่ายไว้ แล้วก็เลย นั่นแหละที่ที่ที่การ
ก็ถ่ายเหมือนกันที่ปัก
ถ่ายถ่ายไว้มีหลักฐานครับ
ค่ะที่ปักไว้ตรง
ครับ บางทีเราก็ไม่คิดว่าปู่จะให้เนาะ
แห่มา
ถึงหวยจะออกยังไงหรือยังไงแต่ความศรัทธาผมก็จะสร้างท่านไปไม่ลดละสร้างไปเรื่อยๆตามกำลังนะ
ค่ะ
ครับ คือคือว่านี่แหละคือการการ การสร้างศาล
ค่ะ
ครับเนี่ยในศาลปู่ดำ
ที่ไปที่มา
ครับที่ไปที่มาของการสร้างศาลไม่ได้สร้างสร้างกันง่ายๆเนาะ
อานี่ครับ
ค่ะ
อืม
ครับก็มีเรื่องราวที่ให้ให้สร้าง คือสร้างมาไม่ได้สร้างเป็นธุรกิจแต่สร้างเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธามากราบไหว้
ค่ะ ค่ะ
ครับดอกไม้ธูปเทียนก็จะไม่มีการขาย
ค่ะ
จะเอาซึ่งเราเอามาวางไว้ใครจะมีห้าบาทสิบบาทหรือมามือเปล่าก็กราบไหว้ได้
ค่ะ
ครับไม่ไม่ได้เน้นธุรกิจนะเน้นเพื่อจิตผู้จิตศรัทธา
ไหว้ไหว้ด้วยใจ
ไปด้วยใจท่าน
ไหว้ด้วยใจ
ไหว้ด้วยไหว้ด้วยความศรัทธาเนาะ
มามือเปล่าท่านก็ไหว้ได้ อืม
ค่ะ
ไหว้ด้วยความศรัทธาเชื่อ
เราก็แต่เดือนหนึ่งก็จะทำโรงทานครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืม ไหว้ ไหว้ ไหว้ด้วยความเชื่อมั่นศรัทธา
ครับ
ค่ะ
ถึงเลขจะออกมายังไงแต่ความศรัทธาเรายังอยู่
ค่ะ
อืม
ครับ
ไม่เฉพาะขอเลขขอหวยมาบนอยากได้อย่างอื่นการงานหรืออะไร
ครับ มาบนบางคนมาบนผู้ใหญ่บางคนมาบนการงาน
อืม
นั้นมีคนมาบน
อ่าอ่า
แม่ค้าออนไลน์บนให้ขายยอดทะลุเป้าได้สองแสนเขาก็ได้
อืม
อืม
ครับบางทีเรามากราบไหว้ถ้าเราให้หายจากโรคเราถือเป็นลาภอันประเสริฐเนาะ
ค่ะ
ได้คู่ครองความรักที่ดีก็เป็นลาภประเสริฐ แต่โชคโชคลาภกับโชคเลขนี่ไม่เหมือนกันบาง
อืม
ค่ะ
คนมีโชคลาภทางนี้ แต่โชคเลขก็ต้องมีบุญกุศลเนาะ
ค่ะ
มีบุญถึงถึงได้โชคโชคเลข
ใช่ค่ะ
อืม
ดังนั้นผมก็เลยคิดทำโรงทานเดือนละครั้ง ตั้งงบมาที่สองพัน
อืม
ต่อต่อเดือน ครับ ก็เลยคิดที่จะทำทำเป็นศาลโรงโรงทานศาลปู่องค์ดำด้วยแรงศรัทธานะ
อืม ค่ะ
จากชาวบ้านที่งดผมทำโรงทานมาแล้วสี่ครั้ง ที่บ้านยางที่ปู่อยู่สอง ที่นี่สอง คือใครที่ไปบ้านผมลามีงานผมจะอยากให้ทุกคนได้กินอิ่มเนาะ
ค่ะ
ใครไปแล้วก็อยากให้ให้กินอิ่มกันทุกคนนะ
ค่ะ
คือเป็นเจตนาเราที่อยากได้ร่วมบุญอยากอยากทำบุญนะ
วันวันนั้นที่ย้ายมาช่างจรวดก็เลี้ยงคน
เลี้ยง
อืม
เต็ม
เลี้ยงเต็มครับเลี้ยงจริงครับเป็นเงินในครอบครัวแหละเอามา
ค่ะ จริง ค่ะ
คือเลี้ยงเราอยากได้
ใครมาก็ได้กินอิ่มกิน
อยากได้กินครับ วันนั้นที่มา
แล้ว ก็มาตรงนี้อีก
ชาว เขาก็เลี้ยงอีก
อืม
ครับ
อืม
คือเราอยากเป็นผู้ให้เนาะ
อืมค่ะ
จะได้บุญด้วยกัน
ผู้มีจิตศรัทธาใจนั่นก็ใจบุญก็มาร่วมเนาะ
มีศรัทธา มาร่วม
ค่ะ
ครับ เหมือนที่ผู้มีจิตศรัทธานะอยากมาร่วม คือ ผมจะทำไว้ประมาณยี่สิบเก้าก็จะทำโรงทานอีกคือทำโรงทาน ถวายเพลพระด้วยแล้วก็เหลือก็แจกชาวบ้าน ครับเป็นเมื่อเราสร้างท่านเพื่อเพื่อเป็นที่สักการะบูชาเนาะ
ค่ะ
กราบไหว้ เราจะไม่มีธุรกิจคือเป็นใครมากราบไหว้ได้คนเฒ่าคนแก่คนไม่มีอะไรก็มากราบไหว้ได้
อืม
ดอกไม้ธูปเทียนก็
ขอพรกราบไหว้ขอพร
ก็ได้ ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ต่อไปก็จะนั่นเนาะศาลเราต่อไปก็จะ
ครับ
ถ้าขยับขยายก็คือมุงไม่ให้แดดเนาะ
มุง กับไม่แดด
อืมคนไปคนมาจะได้
อันนี้มีมีมีคนร่วมตอนนี้มีคนบริจาคแล้วคนละร้อยสองร้อยประมาณพันหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ร่วม
นี่ครับร่วม
นะคะ
ร่วมทำ
อืม
ทำโรงทาน นี่ครับจำ
ค่ะ
นี่ครับ โรงทาน ทุกเดือนเดือนละครั้ง
ทุกเดือนด้วย
ครับทุกเดือน
คนละห้าบาทสิบบาท
ทำไม
อืมตาม
ครับถ้าท่านมีจิตศรัทธาที่จะร่วมสร้างศาลกับปู่องค์
อืม
เอ้า
ดำ ครับ
โอ้เราพูดไปตั้งนานเอ้า
อืม
ทำไมมันดับไปอย่างนี้ล่ะฮะ
ทานหมดหรือเปล่านี่ครับ
<chuckles>
โอ้ยตายแล้ว
นี่ครับ
อืมเราไม่ได้ดูกล้องทำไม
ครับ
ที่จะร่วมสร้างบุญด้วยกันเนาะ
มันมืด
อืม
เราถ้าจะมีบุญจะมีโชคลาภก็ต้องมีบุญด้วย
ธรรมะ อืม
บุญเป็นหนุนนำให้เรามีโชคลาภ
บุญหนุนนำให้โชคลาภให้
ค่ะ
ครับ
มาเจอกัน
ครับใช่เป็นสะพานบุญหนุน
อืม
อืม
โชคลาภ
อืม
ครับถ้าเราได้บุญมีบุญแล้วขอปู่แล้วเรามีบุญหนุนมันจะเกิดโชคลาภทันที
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเรายังไม่มีบุญเกิดปู่ให้เลขมาแล้วเรายังไม่มีบุญก็ไม่ถูกแต่เรา
ค่ะ
เรามีบุญให้ปู่ให้มายังไงก็ถูกคือปู่คือเหมือนมาหาท่านก็ถือว่าเป็นโชคลาภเลยครับ
อืมจ้ะ อืม
นี่ครับ
อืมค่ะ
ถ้าจะร่วมทำโรงทานด้วยกันตอนนี้มีคนร่วมบริจาคมาแล้วประมาณพันหนึ่ง
ค่ะ
ผมทำยอดไว้ที่ประมาณถ้าถ้าสองพันก็จะเริ่มเริ่มทำโรงทานแล้ว ครับยังได้บุญด้วยกันถ้าเหลือ
ค่ะ
ถ้าขาดเหลือยังไงผมก็ออกเพิ่มเติมให้ครับ ถือว่าได้สร้างบุญด้วยกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับกับปู่องค์ดำ ครับที่ผมถึงจะหวยจะออกมายังไงก็ยอมรับได้
ค่ะ
ก็จะทำด้วยความศรัทธาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
ครับสายยานพญานาค
ค่ะ
ทุกคนที่ศรัทธานี่ครับเลขนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ ๆ
บัญชีครับ นี่ครับถึงเป็นที่มาของ ในการสร้างศาลปู่องค์ดำ
โอ้ เป็นไงเนาะบัดนี้
ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอให้
ครับสวัสดี
ค่ะค่ะ
ทุกท่านโชค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีโชคดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณช่างจรวดมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับช่างจรวด
ค่ะ
ค่อย